มื้อนี้มื้อนี้ป้าป๋ามานะคะป้าป๋านี่คือลุงนะคะ คือพี่ชายนะคะ คือลุงของเด็กๆนะคะ เดมอนเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่แบบเบาะ มื้อนี้พากันเฮ็ด อ่าที่นั่งเล่น ข้างล่างนะคะ ตรงขอบบ่อ อันนี้ตัวร้านยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จหรอก
มันถือไปนอกแล้ว ถือไปนอกแล้วถือไปนอกแล้ว ให้นา หมด แรง โลคาสัตว์
วันนี้วันนี้ไทยอยุธยาจะนอนชมดาวตรงนี้ใช่ไหม จะนอนเล่นชมดาวตรงนี้ใช่ไหม ฮึบ จับน้องดีๆเด้อ
ยาเฉย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาห่วงยางมาให้เล่น
มีห่วงยางปะ
อันแน่
อยากลอยน้ำ
อันแน่ เดี๋ยวทำต่อไปอีกสักสองสามตัว เป็นระเบียงนั่งเล่น
ๆกลัวเหรอ